บูชาท้าวเวสสุวรรณมูอย่างไรให้ได้ผล หลายคนคิดว่าบูชาท้าวเวสสุวรรณนั้นต้องบูชาด้วยของสีแดง เช่น ดอกกุหลาบสีแดง และน้ำแดง แต่จริงๆแล้วท้าวเวสสุวรรณในอดีตชาติเคยเกิดเป็นพราหมณ์ชื่อว่ากุเวรพราหมณ์มีอาชีพขายน้ำอ้อย มีเครื่องหีบอ้อยอยู่ 6 หีบ และวันต่อมาท้าวเวสสุวรรณหรือกุเวรพราหมณ์มีเครื่องหีบอ้อยเครื่องที่ 7 เครื่องหีบอ้อยเครื่องที่ 7 หีบอ้อยอย่างไร หีบอ้อยเท่าไหร่ ก็มีน้ำอ้อยออกมาไม่จบไม่สิ้น เพราะฉะนั้นท้าวเวสสุวรรณการบูชาจริงๆแล้วควรจะบูชาด้วยน้ำอ้อย และอธิษฐานขอ หลายๆคนเวลาไปขอท้าวเวสสุวรรณมักจะขอเรื่องเกี่ยวกับหวยหรือโชคลาภและคิดว่าท้าวเวสสุวรรณนั้นกันผีกันเสนียดจันไรแต่แท้จริงแล้วท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพแห่งการค้า เวสสะแปลว่าพ่อค้า สุวรรณแปลว่าทอง มูอย่างไรให้ได้ผล ขอพรท้าวเวสสุวรรณต้องขอเรื่องทำมาหากิน ขอเรื่องการค้า การทำมาหากินจะประสบความสำเร็จ ก่อนออกจากบ้านทุกเช้าให้ว่าพระคาถาท้าวเวสสุวรรณ9จบ และอธิษฐานขอในสิ่งที่เราจะไปทำในวันนั้นๆ สิ่งนั้นจะประสบความสำเร็จดังที่ท่านต้องการ คาถาท้าวเวสสุวรรณให้ท่านว่าดังนี้